โดยรายละเอียดเท่าที่หนิงทราบคือเขามีการแชทคุยกันตลอดค่ะ แล้วน้องบีน่าเองก็เอ่ออุลงอวยพรวันเกิดน้องณิรินเป็นเรื่องปกติค่ะ สิ่งที่มันเป็น mindset ของเขาอ่ะมันเป็น mindset ที่ดี หนิงก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมในฐานะของคนใช้คำว่าเอาว่าของคนที่อ่านข่าวแล้วกัน ถ้าบอกว่าชื่นชมในฐานะคนเป็นแม่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวนี้พูดอะไรนิดนึงบางทีมันก็จะเป็นประเด็นดราม่ากันไปหนักเดี๋ยวก็หาว่าอวยลูกอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งไม่ใช่อะค่ะหนิงว่าณิรินเป็นเด็กที่เจออะไรหนักๆมา มามาตั้งแต่เด็กเลยอะสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยหนิงว่าเขา strong ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ดีใจใน mindset แบบนี้แล้วก็แบบสวดมนต์ภาวนาแค่ว่าเออขอให้ mindset อย่างเงี้ยมันอยู่ในตัวเขาเรื่อยๆเขาคือที่สุดของหัวใจหนิงแล้วอะที่หนิงบอกเลยว่าเขาคือคนที่ทำให้หนิงเปลี่ยนทุกอย่างในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ วิธีหรือทัศนคติในชีวิตอะไรเงี้ยคือเราอยากให้ลูกเราเป็นไงอะสุดท้ายเมื่อกลับมาที่เราเนอะว่า เราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ทำให้เขาเห็นก่อนทั้งที่เอาจริงๆบางเรื่องอะ เราก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนดีหรอกเอาพูดตรงๆ แต่เราเราต้องทำเราต้องพยายามพยายามเพื่อแบบเป็นตัวอย่างให้เขา